อนเจ้าที่ฟังความสมที่เสียเกียร์มือลอยหอเพิ่นเด้
ว้าว
ฟังความสับซอเว้าที่เสียสู่ผู้มักกัน
โอ
อืม้ คันเจ้าเที่ยวทางเวิงก็ให้หาห่มกังหัวแน่เด้อ
โอ
อ่า
้
คันที่ไปทางไกลไทยถงให้มีพร้อมเพิ่นว่า
โอ้เอาไว้ใส่เงินบ่ปู
คันที่เอาเอาไว้แต่ใส่เงินตน
โอ
คันที่ไปทางหน้าให้หาทิ้งบังใหญ่ๆ
้
โอ้
อืม
อืม
ให้น้ำเต็มแล้วจังค่อยไป
อื
เพิ่นว่า
ม
อืม เอา
จะฟังพญาย่อยจากปู่บุญมีครับอยู่ที่ครับ
อืม
อืมอืม
ผม
<laughs>
ทุกมื้อนี่บ่ใครมีเด้บ่ใครมีคนเว้าเด้พญานี่
บ่ เพิ่นอยากเพิ่นเพิ่น ปล่อยละว่างไปเบิดแล้วล่ะ
ครับผม
ครับผม
อืมเดี๋ยวนี้ก็ลืมเบิดแล้ว ตะกี้ เกียบเป็นกวีเอกเพิ่นแล้ว
โอ
พูดแล้ว
้
เกียบบ่แม่น <laughs> เป็น
เออ อ่า
เกียบเกียบเกียบ
แสดงว่าอย่าไปอาศัยอ่าอย่าไปอาศัยข้างหน้ามันมาปูนี่แม่นบ่
อืม เออตั้งนานมันลืม ลืมไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
อืม อืม
อืมคำเว้าคำจา
จะไปใส่ทางหน้ามันสิสวยบัดห้าหลังมานี่
อืมเออ
อ่า เอาเป็นจังได
หามบ้านนี้ก็
ครับ
เข้าเรียงเนาะ
ครับผม
ครับผม
เข้าเรียงก็ ล็อกเอาล็อกได้ละก่อน
หึ
เอาขามเสียนก่อนเนาะ
อืม
อืม เออขามเออขาม
ล็อก ข้ามเสียน
เออขามเสียนก่อน
เอาตัวเด็ดๆเลยแล้วปู
เอาตัวเด็ด
เอาตัวเด็ดไปเลยปู
อืม
มันมีตรงกันบ่
อืม
อ่าเอาตัวเด็ดเด็ด
อืมจังได มันใกล้โค้งสุดท้ายเด้ปู
ล็อก ล็อกขามเสียน แต่ลงให้หน่อยอยู่ดอกบ่ได้ลงหลาย
อ่า
นี่ล็อกขามเสียนก็ เลขสี่ตัวก็มี สามศูนย์เจ็ดสี่
อืม
เลขสี่ตัวเลขสามตัวข้างบนก็ ห้าแปดหนึ่ง
อืม
เลขสามตัวทั้ง ซ้าย ก็หก เก้าสอง
อืม
หกเก้าสอง ส่วนเลขเอามาวิ่งก็ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งงวดที่แล้วมันเข้า แตะสามตัวเดียวเนาะ
อืมครับผม
งวดที่แล้ว เข้าสามตัวเดียว
อ่า
จับปูละปู
จับคู่บ้านนี่จับคู่ จะมีสามสี่ สามเจ็ด สามศูนย์
อืม
แล้วก็ศูนย์สี่ ส่วนโตกัน เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าตัวกัน งวดที่แล้วมันออกตัวกัน
ครับ
อืม
งวดที่แล้ว กันไว้ดีกว่าแก้
ครับ
มันแย่มันแก้บ่ทัน
<laughs> อืม
ส่วนรอขามเสียนกับ มีเลขหกคู่เนาะ
ครับ
เลขหกคู่ ส่วนผู้ใดสิ สายวิ่งสายหลุดเนี่ยบ่พลาดจักงวดเด้อ
อืม
บ่พลาดจักงวด
ห้าแปดหนึ่งกันปู
อืมห้าแปดหนึ่ง สายวิ่งสายหลวด
วงกลมตัวได้ปูล็อกคำเสียน
แล้วลงวงกลมนั่นนี่ วงกลมนี่เอา ตัวใดเนาะมันจังสิเก่งๆเนาะ จะศูนย์สี่
อืม
สี่
ศูนย์สี่
ครับ
อืม ตัวกันไว้ มีเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า กันไว้ เพื่อไว้เบิดทุกตัวนะตัวละห้าบาทก็พอ
อืม
อืม จะบ่ให้ตุ่มเบิดมีดอกจงไว้แต่ซื้อก๋วยเตี๋ยว
อืม อืม
นี่คือล็อกขามเสียนเนาะ
ครับ
ครับผม
ต่อไปก็มันล็อกเงินล้าน
อืม
เออล็อกเงินล้านนะ เลขวิ่งเขาเจ้าเขาจับคู่กันมาเลยเด้อเนี่ย
โอ้
สามสอง
วิ่งสามสองหมดปู เราก็ลั่น
ส่วนงวดก่อนงวดก่อน
โอ้โห
อืมงวดที่แล้ว
โอ้โหงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วนี่เลขวิ่งเขาเจ้าจับคู่กันมาเลย
ครับ
งวดนี้ลงให้สี่คู่
อืม
บ่ลงหลาย
ครับ
ก็บนล่างไว้ก็มี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์
อ่า
สี่หนึ่ง
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง
วิ่งไป สี่ห้าวิ่งไปสี่กับห้า
อืม
บางที่บางที่มันก็ที่เขามา จับคู่กันมาอีกก็บ่บ่ฮู้จักมันล่ะ
ครับ การมาน้ำกันกี่ปู
นี่เอ่อค่ามันมานํกันงวดที่แล้วมันมานํกันสามกับสองเนาะ สามกับสองนี่ มันออกกลางสามสองเนาะ
ครับตัวตัวนี้วงตัวใดปู
มันก็ ตัวนี้ก็ลงลงไปกับ สี่ศูนย์กับห้าหนึ่ง
อืม
สี่ศูนย์กับห้าหนึ่ง
กับห้าหนึ่ง
ส่วนตัวบ่วงกลมก็ซื้อไว้แน่เด้อ
อืม
ตัววงกลม
หาได้คุณขึ้นที่ปู
จะมันได้ ถ้ามันออกไปตัวบ่วงพุ่นก็มีเด้
อืม
อืมส่วนมากปูตัวปูเน้นๆมันบ่ใครออกดอกมันออกตัวเคียงๆกันไปหั่นล่ะ ส่วนมาก
อ่า
มันสิเน้น ถือกแน่บ่ถือกแน่ไปแต่ละล่ะอืม
อืม
อันนี้จำใจมักเจ้าของ
ครับผม
นี่มันเป็นการคาดคะเนว่ามัน สิออกซื่อๆคืดมักซื่อๆ
ครับผม
อันดอกจักมันสิออกตัวใดดอก ก็บ่ฮู้จักคือกันแต่ว่าคืดมัก
ขึ้นมาขึ้นสอบนะปูเนาะ
อืมคืดสอบคืดมักคืดสอบ ส่วนเลข ล็อกเงินล้านก็ลงให้สี่คู่
ครับผม
หากับเลขวิ่งหั่นล่ะ
ครับ
เลขวิ่งกันในสี่หากับบางที่มันสิมานำกันก็
เป็นไปได้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครับผม
นะเป็นไปได้ เฮาก็บ่ การันตีว่ามันสิมา แท้ล่ะ แต่ว่าก็เขียนไว้ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่คือเก่า <laughs> จักสิมายาวสิมาตัวใดก็บ่ฮู้จักมันล่ะแต่ว่าเขียนไว้ล้านคือเก่า
อ่า <laughs> อ่า
ครับ
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่ามาแน่นะ
อ่า
ไม่พลาดลดแล้วเออ อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของเขาเจ้าซื่อๆดอกเนาะ
ครับ
อืม
บ้านนี้เลขน้ำมนต์นี่มีมีบ่ปู
มีเลขน้ำมนต์
โอ้ยบ่มีพลาดนะปูเนาะ
บ่เลขน้ำมนต์นี่ก็บ่พลาด
โอ
จัก้เที่ยดอกตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอด มื้อนี้ล่ะ บ่เคยพลาดจักเที่ยเลขน้ำมนต์อืม
ขันน้ำมนต์ครับพี่ครับผม
อืม งวดที่แล้ว ตัวเน้นตัวเน้นมันออกข้างหน้าเบิดนอกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
อืมห้าสามหกห้าหกสามเนาะ ท่านมันบ่ออกเป่านี่เซ็ตแท้ๆเลย
อืม
<laughs> นี่ ยอมรับเด้อยอมแพ้เลขเป่าเด้อ
ครับ
นะปู
อืม
เลขปูล็อกล็อกบ่มีเลขเป่า
สำหรับอันนี้ก็คือเลขขันน้ำมนต์นะปู
อืม เออเลขขันน้ำมนต์
ครับผม
เอาขันน้ำมนต์เด้อบัดนี้เด้อขันน้ำมนต์
ครับ อ่า
อ่า
ขันน้ำมนต์นี่ เฮ็ดมาสดๆร้อนๆนี่ล่ะ
ครับผม
อืม อย่ามี แปดเจ็ดสอง อืมแปดเจ็ดสอง จับ สามหก
มีสอง
สองหก
สองคู่นี่บ่ปู
เออมีสองคู่เท่านั้น
อืม
แปด แปดเจ็ดสองแล้วก็สามหกหรือสอง สองสามหกหรือ เจ็ดสามหกหรือแปดสามหกจังซี่ละ
โอ้ โอ้
อืม
เออ
ดูนี่วนดูนี่
อยู่ในนี่ละ
ครับ
แปดเจ็ดสองสามหก
อืม ว่านี่เตะไปใส่กับพลาดไปแล้วล่ะ
โอ
สำหรับเลข้ขันน้ำมนต์นี่แม่นดีๆนะปูเนาะ
เออเออแม่นอีหลีเด้
อืม
อืม
อื
แปดสามหก
ม
อัน ที่ตรงๆมันนั่นก็คือแปดเจ็ดสอง
ครับ
ครับ
จับสามหกเนาะ
อ่า
นี่ละ มีสองคู่
โอ้
มันหมันแห้งๆเลยตัวเนี้ย
อื
อืมเพราะว่าเฮ็ดมาสดๆร้อนๆแล้วก็
ม อืม
มันก็ที่มี มันจะมีเลขใบไม้เลข
อืม
ทิมพลีเพิ่มอยู่
โอ้
อืม
หนึ่งงวดที่แล้วก็ศูนย์สี่สี่
อืม
แต่ว่าใบไม้มันเป็นสี่โอ้หนึ่งสี่สี่
โอ
เอาเลขเห็นอยู่ใบ้ไม้บ่ปู
ใบไม้ นี่ใบอันสาวน้อยป้าแป้งอ่ะแม่
โอ
โอ
สาวน้อยป้า
้
้
แป้งน่ะจะงามปิลุยนะ
อื
ครับผม
ม
อันเขาอันซาลือกันสิบล้านเศร้าล้านนั่นละ
โอ
อื้ ม
สาวน้อยป่าแป้ง
เออสาวน้อยป้าแป้ง
ครับผม
เขาเขาเอื้อนอีหยังดอกคอยก็
อืม
บ่ฮู้จักน้ำเขาเขาว่าจังสันก็ว่าไปน้ำเขานั่นล่ะ
แป้งกับแป้งน้ำมัน
เอ๊ะ
อืมแป้งก็แป้ง
เนาะปูเนาะ
เห็นเป็นตัวไรปูบานเนี่ย
ฮะ
เห็นเป็นตัวไรครับ
บานนี้งวดนี้ เพิ่นออกใบไม้ให้แล้วก็
โอ้
มีเกต มีหามีสาม
โอ้มีเจ็ด
อืม
อืม
มีห้ามีสาม
เออ
เอาเขียนลงไปหน่อยก่อนครับพี่ครับผม
เออ อันนี้ใบไม้ใบไม้เด้อใบไม้สาวน้อยปลาแป้ง
เจ็ด
เจ็ดห้าสาม
ห้าสาม
หรือจับวนกันเอาเด้อเนี่ยไปตีตรงเลย
เออ
จับซื้อวนกันเอา
คือเลขมันมี
อืม อืมเรียกมันมีตัวนัดช่างสั้นมันวันนี้มันอยู่ห่างกันเติบอยู่
ครับ อืม
อืม
มันก็วน
งวดที่แล้วมัน
หมุนทางใหม่
มันติดกันเลยงวดที่แล้ว
อันนี้ชัดเจนกว่าครับพี่ครับผม
นั่งเฝ้าอยู่คู่มือพุ่นละ
โอ
อื้ม
นั่งเฝ้าอยู่คู่มือคู่มือไปซองเบิง
อืม
อืม
อ่า
อืม
เบิ่งการเปลี่ยนแปลง
มันคือจังเขียนคักแท้หนึ่ง สี่สี่วันนี้นะ
โอ
โอ
วันนี้ไหม้
้
โอ้ย
เออ
เมื่อนั้นพันยากน้ำย่ายอีกแล้ว
กับ
เออ
ทั้งยากน้ำ
อื
หมอน้ำรถกับหัว
ม โอ้
ยากน้ำย่ายก็ยาก
อืม
อืมย่ายมือลม
อ่าอ่า
หัวนอกพื้น
ถูกมานับด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
อืม
อืม
บ้านนี้ก็เลยว่า ว่าจีทุ่มเอาผู้เดียวซะบ่ว่ามื้อนี้
โอ
เออ้
<laughs> ก็แม่นทุ่มก็ได้อยู่
อ
ได้สองตัว
ื ม
ส่วนสามตัวนี่คือที่ผาดมันเป็นศูนย์ซะ
อืม อืม
จำเป็นหนึ่งนี่ก็สิ โอเคอยู่
อ่าครับผม
ครับ
อืม
อ่าแคปหน้าจอเอาได้เพียงเด้อ
แคปหน้าจอไว้ครับ
ก็ว่าสิบ่ได้ลงคลิปดอกงวดนี่
อืม
ครับผมเนาะ
อืม
เป็นยังล่ะปู
อ่าสกสก
เพราะว่า
ครับผม
อันยากน้ำย่ายก็
โอ
จะคิดว่าเพิ่นสิบ่มาลงคลิปให้
้ ครับผม
อ่า
อืม นะก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้เป็น พอไหวผ้ารวย
อืม
มหาเฮงผ้ามวลผ้าซืนผ้ารวยคือเก่านั่นแหละ
อืม <laughs> อ่า
เออขอขอบบุญขอบคุณเพิ่น
อืม
ที่เป็นสะพานบุญให้แต่คิดว่าที่บ่ได้ลงละคลิป
อ่า
มันยากพี่ปู
มันยากหลาย
แคปหน้าจอไว้ครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
อ่า
ถูกมานำด้วยเป็นเศรษฐีด้วยครับเด้อเอฟ
อ่าตามนั้น ครับผมเนาะขอให้เฮงๆ
ซี ครับ
มีอยู่เด้อ
ปังๆครับ
เจ็ดหนึ่งห้า
อืม
เจ็ดหนึ่งห้าแต่ย่ำย่ำย่ำจังหน่อย
เออ
เจ็ดหนึ่งห้านี่คือพระจิมบลีเพิ่นให้มางวดก่อนเพิ่นให้ศูนย์สี่บ่สุด เนาะเฮือเบิ่งบ่สุดก็บ่จัก
อืม
เพราะว่ามันก็ฟ้าวแน่
เอา
อืม
เอาไปเห็นอยู่ในฐานพระไหม
อืม
ตัวเดียวกันแน่
อันนี้คือเจ็ดหนึ่งห้าเนาะพระออกจาก
อืม
หลวงปู่พระสิมพลีเนาะหลวงปู่สิมพลี
เอา เอฟ ซี ฟังเลยครับเด้อบ่ได้เตรียมกันไว้เด้อครับบ่ฮู้จักเด้อครับเรื่องนี้
บ่ได้เตรียม บ่ได้หูจักแล้ว
เออบ่ได้
<laughs> ก็เห็นไปจังซี่ก็เว้าไปจังซี่แล้ว
ครับ
อืม
จักมันสิแม่นหรือบ่แม่นก็พิจารณาเบิ่งเอาแต่แล้ว อืม เอฟ ซี ก็ได้ญาติโยมทั้งบ้านก็ได้
อืม
มาเองเห็นหาหนึ่งเจ็ด
อืม
อืม
แต่พอไอเห็นหนึ่งเจ็ดห้า
อืม
อืม
ปูผลมาว่า เจ็ดหนึ่งห้าตัวเดียวโอ้
อื ม
พอไปเห็นหนึ่งห้าเจ็ด
อ่ะเดี๋ยว
ปูเห็นเจ็ดหนึ่งห้าเอาเลขตัวเดียวกันครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
ตามนั้นครับผม
อืม
อืม
รับ
เอฟ ซี ก็เห็นอยู่นะครับนอกภาพไปเบิ้งตั้งที่แรกๆเห็นอยู่ครับเห็นน้ำกันอยู่
อืม อืม โอ้ อ้าว แปลกเนาะ
เออ
เป็นเรื่องที่แปลก
เป็นเรื่องที่แปลก
เชื่อม
อ่า
เป็นอยู่ใบไม้ก็มี
หลวงปู่เห็นตัวเดียวกันแต่สลับตำแหน่ง
เจ็ด สาม <coughs> เจ็ดห้าสาม
อื
ก็มีเจ็ด
ม
หมายเห็นตัวเดียวกันสลับตำแหน่งพอไปเห็นอีกตัวเดียวกันสลับตำแหน่งอีก
ห้า
อ่าครับผมเนาะ
เอา
ก็มีเจ็ดมีห้าคือเก่าเนาะ
ตัวนี้แหละครับเอฟ ซี ครับผม
อื
เนี่ย
ใบไม้ก็ได้
แอน
มอ่ะ
คือกัน
ครับผม
เอาไปไม่กันมีเจ็ดหากันบ่
นี่ห้าเจ็ดสามเลย
หาเจ็ดสามโอ
เจ็ด้ เจ็ดห้าสาม
แต่ว่า